สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนํากันเมื่อนี้บริด้กินข้าวกับไข่เด้อกินข้าวกับไก่กระดูกค่ะแก้วปลาแตงอันมื่อนี้เข้าไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งเลื่อนผ่าน เพื่อนบอกว่าถ้าไปอยูก่กับพวกฝรั่งสามเดือนห้ามมีปัญหาว่าสันอันนี้บบได้แซะเด้อบบได้แซะและ้วกระบอหูจักกันแต่ว่าเข้าไปฟังแล้วมันก็บอแมนนะนะเพื่อนบอกว่าไปอยูก่กับพวกฝรั่งสามเดือนห้ามมีปัญหาเป็นเด็ดเพื่อนว่าเขาจะไล่ออกจากบ้านมาฟังมันมีพี่น้องมันบม่ได้เกี่ยวกันเด้อเขาจะไล่ออกจากบ้านบบออกจากบ้านนะมันอยู่ที่เฮาคุยกันมันอยู่ที่เฮาลมกันว่ามันคุยกันแบบใดลมกันจังใดภายในสามเดือนนะั่นนะ มันเป็นช่วงในการที่ว่าปรปับตัวเข้าหากันมันเป็นช่วงทดลองที่ว่าเขาจะสามารถอยู่รมกันได้บัวโบเมนไปอีย่างกัจิยอมเขาบบนไปอย่างกาจัจิโอ้ยบบได้เด้อโอ้ยไอ้เ,อเชบโบได้โบเมนเข้าเห็นอย่างเขาว่าวอย่างกัจิตามเขาเหมดมันก็จะเป็นขี้ข้าเขาตลอดชาติหลังตีมันก็จะเป็นยอมเข้าอยู่หันมันก็โบเมนเจ้าไปสร้างเดือนใหม่ๆเจ้าต้องไปปรับตัวระหว่างเจ้ากับเขาขนาะด เจ้าต้องคุยกันให้รู้เรื่องเว้ากันให้รู้เรื่องโบ้แม่นเขาเว้าอย่างเจ้าเจ้ากระจิยอมบ้แม้นเขาซีไม่ซีมือเจ้ากระจิยอมเ็ดตามเขาเจ้าก็เป็นขี้ข้าเขาจนหดมือตายหมล่ะเจ้าก็มีสิทธิของเจ้าเขาก็มีสิทธิของเจ้าสิทธิมันเท่าเทียมกันโบ้แม่นว่าสามเดือนท่านถ้ามีปัญหาการเข้ากระจิไลออกจากบ้านเขาไล่ออกจากบ้านกับเมือบ้านตัวบ้านก็มีไปห้าพว่ใหม่จบแค่นั้นล่ะ บมมันกี่ไปเอ้ยให้อย่างกับอะไรหอย่างกับอะไรโบแมนโบแมนโบแมนเจ้าว้าผิดแล้วจะไปสอนคนสอนผิดแล้วจะสอนแบบนั้นน่ะสร้างเรือนท่าน่ะที่เจ้าอยู่กับผัวเจ้านะบนผัวจะไปแฟนหรือว่าคนห่ากัูจักกันเจ้าไปยุ่งของเขาใหม่ๆเจ้าต้องบอกเขาว่าเจ้าต้องแสดงตัวตนเจ้านะออกมาว่าเจ้ามากแบบไหนเจ้าบบมากแบบไหนแล้วเจ้าต้องเฮียนหูกับคนที่ว่าเจ้าคบก่านะที่เจ้าไปหาเขากันน่ะ ยันฮ so right. he he ู the subject, it, ้นี่ใส่ใจโคเขาว่าเขามากแบบไหนเขาอยู่แบบไหนเจ้ากินแบบไหนเจ้าต้องแสดงตัวตนตอนนั้นเลยโบแมนว่าเจ้าจีไปแสดงตัวตนตอนหลังโบเมนไหนฮันแสดงตัวตนตอนหลังนี่เขาจีว่าเจ้าเป็นคนละคนเลยล่ะเจ้าเจ้าต้องแสดงตัวตนตอนนั้นเจ้าไปซ่อนคอนเทนต์เจ้าโบแมนหรือว่าคอนเทนต์ก็แม่ละคอนเทนต์ละเจ้าไปซ่อนคอนเทนต์แบบนี้น่ะไปซ่อนคนที่ว่าเดินสายโฟล์นนะไปซ่อนคนที่แบบว่ามือใหม่ ที่ว่าเขาเจ้ากาลังจะไปสร้างครอบครัวกับคนอเมริกาไปสร้างครอบครัวบอแมนบอแมนเมด้อไปสร้างครอบครัวกับคนประเทศอื่นบ๊อแมนอเมริกาเ,เ,เ,เนาะกับคนประเทศอื่นคนที่เดินสายฟอร์ดนี่นะข้าเจ้าก็จะประเพชตามเจ้าเลยว่าข้าเจ้าก็จะบ่มีความมั่นใจใน <S <s. <S ตัวเองบ่มันทีไปยอมเข้าทุกอย่างการเฮียนหู้ึ่งกันเล่นลกันนะ มันต้องแสดงออกตั้งแต่เมื่อแรกมื้อทาอิดที่เจ้าไปหาเขาไปแสดงตัวตนว่าค่อยมากแบบนี้เจ้ามากแบบนี้เพราะว่าเจ้าจีไปสอนแบบนั้นมันบ่ถือไหนฝรั่งบางคนนี่นะถ้าบ่มีเหตุผลจําเป็นถ้าบ่มีเหตุผลที่แบบว่ามันสุดๆแร้วนะเขาเจ้าจะบ่ไล่จะออกจากบ้านเป็นเด็ดไล่แต่ไล่แบบผู้ดีนะบ่ได้ไล่แบบในสิ่งที่เจ้าคิดเลยฝรั่งนะเจ้าทีไปยอมเข้าแบบนี้บ่ได้เจ้าจีไปสอนแบบว่าแบบนี้บ่ได้ แมนยูอันนี้ความคิดของเจ้าแต่ความคิดของคอยมันบบแม,มนมันบ่แม,มนถ้าที่ไปสอนเขาแบบนั้นบดได้บ่บแมนที่ไปยอมเข้าทุกสิ่งทุกอย่างคนขณะที่ยาขาคบ่เขาคบกันนั่นนะเขาเจ้าก็จะให้พื้นที่ของเขาแล้วเขาเจ้าก็จะรีสเปกนะเข้าใจบอฝรั่งบางคนเขาเจ้าท่เป็นแบบนั้นเป็นเป็นแบบบางทว่าพวเจ้าเป็นแบบแต่แต่พวกคอยเป็นแบบนี้แต่พว,พวู้พื่นกับบาูที่พว,พวู้พื่นอาจจะดีกว่าน,นี้ก็ได้ ฝรั่งขนาดเจ้าจะไปตีเมาหลวมแบบนั้นบ่ไร้ว่าเขาจะไล่ออกจากบา้านนะ่ะฝรั่งนะโซวไลนะ่น่ะเป็นสุภาพบูดบดเกือบทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ค่อยให้แปดสิบไปหรือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในสิ่งที่ค่อยที่ค่อยหูหมัด้แต่แต่ในในในผัวเจ้าค่อยบรหูจักผัวเจ้าค่อยบรหูจักว่าดีบ่หรือบ่ดีเพราะฉะนั้นขนาดเจ้าจะไปเฮ็ดแบบนั้นถ้าไปเฮ็ดแบบนั้นนนะ่ะความ ความมั่นใจในตัวเองกันนะมันก็จิหมดไปเจ้าต้องเผยอ,ออกมาว่าตัวตนเจ้าเป็นแบบนี้บ่ามมันจะเป็นยอมเข้าเมิแล้วผัวเมียกันนะ่ะถ้ามันหักกัน,ห,ห,กกนหรือว่าคู่คู่ผัวเมียหรือว่ามาต่อเนาะมาต่อกันใหม่เมื่อกี้มันตัดไปอันคู่ผัวเมียกันทนาะเว่าอย่างล้วกระจบไปยังก็แล้วเนาะ ถ้าหากว่าเขาฮักเขาอะนะเขาต้องนอมฮับในสิ่งที่เขาเปลี่ยนได้ในสิ่งเขาเป็นแบบนี้ไม่ว่าเขาเป็นคนบอดีดอกเขาก็เป็นคนดีแบบนี้แต่เขาเป็นโตข้องตัวเองเขาต้องฮับในสิ่งที่เขาเปลี่ยนแบบนี้ถ้าหากว่าฮับไร้ต่างคนต่างเลิกต่างคนต่างแยกนายแต่งตัวห,ห้าัวใหม่แค่นั้นละ่ะอันนี้ไปยอมมาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็บทึกฟังแล้วมันก็บมแมนนะ สามเดือนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดภายในสามเดือนที่ว่าในการคบกันของฝรั่งเขาเอาเจ้ามาเพื่อยอย่างหนึ่งแม่นยุ่ยมาท่องเที่ยวสองมาเฮียนหู้เชื่งกันและกันมาปรับตัวว่าจะยุ่กันใดบ่มาเฮียนหู้นี่ใส่ใจคอเชิ่งกันและกันฮะนะถ้ามีปัญหาถ้ามันยุ่กันบ่ได้ฝรั่งเขาเจ้ากับเอาเจ้าคือกันแหละเพราะว่าอย่างมันเป็นช่วงการปรับตัวสามเดือนนั้นเป็นการเฮียนหู้กันว่าเออ อนาคตมันที่ไปมันการรอดบ่มันที่ยุ่กันได้โบมันที่สร้างครอบครัวสร้างฐานะมันกันได้บ่ฮันแหละอันซ้มเดือนน่ะนะอันซ้ำเขาที่บอกว่ามาเที่ยววะมาเที่ยวคือการมาเฮียนหู้มาเฮียนหู้ซึ่งกันและกันสิเป็นยอมเข้าหมดเข้ากับยอมเด้อถ้ายุ่กันบ่ได้นะคุณเบื้อดพัวนะห้าไม่ก็ได้พัวนะเป็นยอมเข้าปันน้นถ้ามีปัณหาเป็นเด็ดว่าสัตว์ คนเฮานะี่ยถ้ามันบบแมนแมนมันกรบโบเมนคู่กันนะถ้ามันจะประยุกต์กันจังได้มันกรบประยู่ถ้ามันจะได้อยู่นะไกลปันแดงมันก็ได้มาอยู่ถ้ามันไกลปันแดก็ได้เดเอา,าลายกินไก่เนี่ยจะก,กินลายไข่เลนะกินไก่เนี่ยไก่ก็มาจากไข่แล้วล่ะแต่มูมันยังเกิดก่อนกัน อะไรกับบริโภคอยากเราดอกแต่ว่าฟังแล้วมันก็ hm? ไปสอนแบบนั้นคนที่ว่าที่ไปห้าแฟนใหม่ๆมันก็บ่มันใจตัวเองแล้วสแสดงตัวตนรดตัวตนแบบนี้กินข้าวกับแจวนี่สแสดงตัวตนรถนี่เมื่อแรกไปรถนี่มาห้าพวอใหม่ๆนี่ก็จะกินขา้าวนี่ก็จะกินแจวผลพ,ก,พกประแดกมันนอาหมดละนี่ แองรถตัวตนนะจ้าจะไปกินพาสตา้าเจ้าจะไปกินสปาเกตตี้เจ้าจะกินจากมือเจ้าจะไปแฮมกินแฮมเบอร์เกอร์เจ้าจะกินจากมือถ้ามีปัญหาเนาะคอยมาห้าพ่วใอ้ใหม่ค่อยพกคุณ แป้งนัวสูรสคนมานะข้าโน่คนมาปลาแดกคนมาฮับได้กับฮับฮับได้กับฮับแล้วฮับได้กับฮับพวกไม่ไปแล้ว